มันบ่มีก็ได้อันนี้อืม
น้องงัวก็มีเด้อค่ะ มีน้องงัวมีเกียรติหน่อยมีเงินแพงเด้อจ้า
ออกปิกอัพรถยนต์ก็ได้บ่มีคนค้ำ
ออกมาให้คนไอ้
รัชกาลที่สี่ได้นี่นะ
คนออกมาไอ้นี่
อ้าว
เออรัชกาลที่สี่ได้จะเบิ่งเนาะฮะ
ออกมาให้คนเก็บคนไทยออกมาประมาณออกมาห้าห้าร้อยเหรียญจังซี่คนที่เขามีเงินเขาจะเก็บไว้
อืม
เก็บไปมันอืดมันมี
อืม
เป็นเป็นที่ระลึกอ่ะ
เหรียญเดียวเท่านั้น
เป็นที่เป็นของไอ้เฉลิมฉลองของเพิ่นน่ะ
โอ้ ขายจั่งใดอะแนวนี้
ร้อยเดียวจ้ะมีสิบบาทได้น่ะ
โอ้ เนาะ
อืม
อืมไว้แบบนี้เป็นของเฉลิมฉลองคนออกมาหาร้อยเหรียญจังซี่ก็คนเก็บด้วยเสื่อมเขาไปเก็บไว้คนบ้านนอกบ่ฮู้เอามาใส่จังซี่แหม
แม่นอยู่
เอาเอาจะเปลี่ยนได้เลย
คือเพิ่นก็ถือว่าบ่แพงเนาะ
เลย
จ้า
ต่อไปมันหั้นสิแพง
เอาเหรียญหนึ่งตีจ้ะ
เจ้าคุณเหรียญจักบาทรัชกาลที่ห้า
เอาน้ำ เอาน้ำเอาร้อย
พศใดเนี่ย
อันนี้สามร้อย
โอ้
เอาน้ำสองร้อยได้อยู่
เบิ่งเป็นแบบเบิ่งอยู่จังซี่จักร้อยบ่ได้บ่
นี่นี่หนาวนี่ นี่อันนี้หนาวนี่น่าเก็บเลยนี่จ้ะพุทธเสียงนี่อีกหนึ่งเจ้ามันมีสองพศเลยคนสิปันให้เจ้านี่ยี่สิบกับยี่สิบสองนี่จ้ะเอาเหรียญหนึ่งคนสิปันร้อยเศร้าอ่าเอาไว้มันบ่เบิดเปลี่ยนเด้อครับฮอดเสร็จลูกเสร็จหลานนับมือมันสิเปลี่ยนราคาไปแค่แค่แบบนี้เออ
อยากได้อยู่แล้วมีเงินเอาแหม่
เออร้อยเช้าหนึ่งไหนเออซื้อขนมซื้อข้าวปุ้นกินข้าวเดียวเบิดได้จ้ะ
ไปยืนตัว
ฮะพุ่นครับของผู้หญิงจ้าพี่พี่พี่เบิ้งจุ่มนี่จ้านี่นี่เอออ่า
งาม
มันมีสองพศรุ่นนี้นะมีสองพศนี่ครบ
บ่ดำ
ตาบ่เห็นหูนี่ละไอ้
เลยจ้า โอ้พศสองพันห้าร้อยยี่สิบยี่สิบสอง
สองศูนย์ อันนี้สองศูนย์อันนี้สองสองอันนี้
ออกดอกข้อย
จ้า
อือ
สองสองอันนี้สองศูนย์
แมนครับ
อันนี้เพิ่นก็เอามาขาย
สองสองปี
คือกันจ้าแมน
แต่ปีนี้สองสองอัน
มันของจริงอยู่บ่นี่
แมน
เนาะลองสิ
อ่าหมดแล้วก็หมดเลยนะผมมีอีก
มันบ่ดำบ่นี่
บอครับรับประกันเลยจ้า
เก้าบาท
นี่นี่นี่เก้ามาเอามาขายคืนอยู่จ้าเห็นไหมมันบริษัทง่ายได้
เออคอยซอยเก่ามาขายให้เพิ่นคือเก่าเนาะ
ขายจั่งใดบ่
เออร้อยเดียวจ้ะ
ซื้อซอยน้ำเพิ่นเนี่ยไปขายมาขายให้เพิ่นคือเก่าเอามันหลอกก็มาขายให้ตัว
เอา
ฮักจ้ะ
สนใจแต่เหรียญ
มันอืดเหรียญคุดน่ะจ้า
สองห้า
อ้าว อันนี้คือกายหยังบ่เคยเห็น
สองห้าสองห้าสอง
สองห้า
บ่เคยเห็น
ห้าสองห้า
สี่สิบสอง
อืม อันนี้ก็บ่เคยเห็น
สองห้าสองห้า
เคยเห็นแต่ขูด โอ้ยพระราชินี
อืม
จักโซเท่าใดเบิ่งบ่ออก
นั่นนี่เหรียญมาละเนี่ยจ้ะ
บ่แล้วตา
อันนั้นเก้าเหลี่ยมเลยนะ
โตโตน้อยๆเนาะ
อืม
บ่เห็นหงให้เขาเบิ่งแฮงบ่เห็นหงแล้ว
นี่สมเด็จยา
อา
ค่ะ
อืม
อยากได้อยู่แล้วบ่มีเงินเอาแม่
อืม
อยากอยู่
ราชินี
สองศูนย์นี่
แม่น
ราชินีคือสมเด็จย่าตัวนี้
อืมนี่อันนี้อันนี้สองห้าสอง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 ห้าสองศูนย์
พูดใหญ่
อืม สองคนสองปีบ่
น่าเก็บไว้ทั้งสองจ้าเพราะว่ามันบ่มีแล้ว
อืมอีหลี.